สวัสดียามเช้าจ้าเด็กๆสนุกสนานกันเลย อหย่าง แก๊งวัยรุ่นนะคะแก๊งวัยรุ่นโอ้ย วัยรุ่นพี่น้อง สิไปเตรียมใส่บาตร แก๊งวัยรุ่น บ้านอุ้ม เราพาอาจารย์ก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยถ้าผิดกับมวนกุบ หืม หาอย่างนั้นจะไปเอาอย่างละมัน อืม เออเอิ้นคุณนายเบิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เราใส่บาตรนะคะ เป็นอย่างคืออย่างถอยหลังไปจังสัน ย่างถอยหลังเฮ็ดหยัง เบิ่งเบิ่ง
เสียงกัน ดัง
เราก็จะไปรอใส่บาตรกัน ไป แก๊งวัยรุ่นเรานะคะ สีมี ไปแล้วพี่น้อง แน่จุก เล่นไปหาไก่เขาเดินนั่น มาพี่ เล่นไปอย่างเยอะล่ะ โอ้ยเนาะ เบรกก่อนเบรกก่อน รอก่อนรอก่อน ว้ายมวนแห้ง ถ้าได้มายามมื้อเช้าก็ต้องออกกำลังกายหม่องนี้พี่น้อง กิดกาดกิดกาดจักหน่อย
โอ้ย
ไปอย่างเยอะล่ะ หาตังค์คุณ คุณนาย นั่นนั่นนั่น ถอยลงมาอย่างนี่ มาอย่างนี่ฮะ <laughs> ถามพอมาถามพอ บรรยากาศยามเช้านะคะเด็กๆเตรียมตัวมาใส่บาตรจ้า เอาบุญมาฝากพี่ๆน้องๆ ยามเช้านะคะ อุ้มชอบมากนะคะตรงนี้ ได้เรียนพี่น้อง ออกกำลังกาย
นี่ก็นี่ก็อย่างนี้ก็
เอาห้องเบิ้งเจ้าห้องมึง
ตึงตึงเล่นยางเลย
เออ มาแล้วผลห้อง
ยางเลยเลย
ห้องมาเลยผล
นี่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 ยางหลุดเด้อเด้อเด้อ
ยังถอยหลังกับปินเอ้า เออถามพ่อเบิ่งเฮ็ดนี่หยัง พ่อเป็นหยังพ่อเป็นหยัง
เออ เออเออ ตัง เป็นอย่างจริง สวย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  สวยสวยสวย สวยสวย เอาเอาเหรียญ
บรรยากาศยามเช้านะคะ เอาเล่นวะ
เหรียญ เป็นยิ่งในยาครับเหรียญ
ใช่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  ใช่ออกเด้อ มัดสวิงเขาได้ใช่ ตังมาพี่ตังตัง เออเอิ้นตังตังเร็ว ตังไอ้ตัง เด็กหน่อยล่อใส่บาตร อันทั้งคุณก็จะว่าเฮ็ดหยังนั่นตัง ไปแล้ว
ไปไป มามามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มา เฮ้ยมาเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยมา
อามามาขยะตั้งผุนมาพี่
มา มามา โอ้ย
ย่างไปทัวเลยไปมั่วเลย เอา เอาไปหาอย่าง เออเออเออถอยหลัง เอ้ย เอ้ย ไอ้เกะกะตีเกะกะแห้งเกะกะแห้งต้นไม้ ต้นไม้ข้างทางเกะกะไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ไอ้ไอ้ แตกหมดเออ เกะกะทางเนาะเอ้ยเอ้ย กินก็กินบ่ได้ยังมาเกิดข้างทางอีก มามามา ตังมาพี่ คุณนายก็จักว่าเฮ็ดอีหยัง
มา มันพระสีเศร้า
บ่ฮู้แล้วเพิ่นลั่นของอยู่ได้ล่ะ แม่นวันพระบ่น้อมื้อนี้ คือพระอาจารย์บ่ทันมา แต่ว่าเพิ่นลั่นของอยู่
กูมานะ ครับ ครับ
สวัสดีครับ ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ยเนาะ
รูปรูปตาเนี่ย
ถ่ายรูป action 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 สวยๆ
หัวสูงหัวสูงสูงสูง สูงสูงสูง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยากมีส่วนรวม บ่ฮู้ว่าพระอาจารย์สิมาบ่มื้อนี้คือโดนแล้ว ขอเล่นก่อนคลายเครียดค่ะมาอยู่หม่องนี้ ม่วนแห้ง แตกหมด ไอ้ไอ้ อืม มีใช่ถอยใส่มีใช่นี่แล้ว ตังมาพี่ ตัง เอิ้นกับบ่หัน เฮ้ยเฮ้ย บ่ ไปยังนั่นไปยังนั่น <laughs> ปลาแตกแล้วพี่น้องนั่นนั่นนั่น ไปเถอะทีบเสด็จเลยสินี่
มามามา
อืม เอาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาแตกเลยพี่น้อง เด็กหน่อยโอ้ย สร้างหลุดสร้างหลุดพี่น้องสร้างหลุด เห็นบ่เห็นบ่สร้างหลุดปุ่น <laughs> เฮ้ยดีดมากเลยนะคะดีดมากเอ้ย ยามมือเสาจังสิละเออ เออหลวงพ่อมาแล้วโอ้ยไม่ขอนไง
มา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  มาหลวงพ่อมาหรอ หลวงพ่อมาหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  โอ้ไปแล้วพี่น้องหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดปลาไปแล้วเขาปลาไปแล้ว <laughs> จับได้บ่ล่ะพญาอุดจับได้บ่ล่ะ
โอ้ยปลาแตกหมด
เออจับได้บ่สร้างหลุด สร้างหลุดปลาแล้วผุนเขาปลาแล้ว มามามาพระอาจารย์มาแล้วใส่บาตรก่อน เด็กๆมาแล้วคุณนาย ใส่บาตรยามเช้านะคะ
ฟังนั่นเด้อ
สร้างไผ
ยังแล้วสั่งไปยังหา
เอา <laughs> หลุดอีหลี <laughs> หาเจ้าของประท่านพ่อเตะ
นั่งดู เนี่ยนะ
มามามา รอใส่บาตรก่อนนะคะ
เอามา
เอาไปกอกน้ำไปลืมน้ำตัวนี้
เอาลง
ใส่บาตรนะคะรอใส่บาตรคุณนายก็มาแล้วนะคะคุณนาย นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ่า
อืม
ดีเว้ยดีเว้ย
จมจม
เจ้าของถนน เจ้าของถนนเนี่ย
ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ โอ้ยเนาะมาเป็นชุด <laughs> มาเป็นชุดอีกแล้ว
เงิน อืม บ่มีน้ำลืมน้ำมาครับ
อาลพรเอามุน
เอา
อาภิวาทนาสีลิสนิจาวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังพระลัง
เฮ้ยเฮ้ยจักเหียงดอกอุ้ย
ครับ แม่นครับ โคเดียวกันนี่เป็นพี
อุ้มบุญเขานี่เป็นบุญนะ
เย็บ
เขาเป็นพี่
มาเย็บ
อุ้มบุญเป็นพี่ ไปเฮาเมื่อบ้าน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ่ะพี่มาพี่ อุ้ยเป็นไรไกลเพิ่นมามามาตังตัง ไปแล้วยามเช้าๆนะคะเอาบุญมาฝากนะคะ เด็กๆก็ได้สนุกสนานออกกำลังกายยามมื้อเช้าสาวอุ่ม กีดกาดแต่เช้า เอากระตา <laughs> มันเป็นจังไดบ้างลูกมาชอบสั่น ไป ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ